จังหวัดลำพูนเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน มีวัดวาอารามที่สวยงาม และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่น่าสนใจหลากหลายค่ะ นี่คือ 10 สถานที่เที่ยวลำพูนยอดฮิตพร้อมรายละเอียดเบื้องต้นค่ะ 1. วัดพระธาตุหริภุญชัย วรมหาวิหาร ปูชนียสถานสำคัญและเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองลำพูนมายาวนานกว่าพันปี องค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงล้านนาไทยแท้ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนเกิดปีระกา ปีไก่ ภายในบรรจุพระเกศบรมธาตุ เป็นสถานที่ที่คนนิยมมากราบสักการะขอพร 2. อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี อนุสาวรีย์ของปฐมกษัตริย์แห่งพระหริภุญชัย ผู้ทรงมีคุณธรรมและความกล้าหาญ อีกทั้งยังเป็นผู้นำพระพุทธศาสนาและศิลปวัฒนธรรมมาเผยแผ่จนรุ่งเรือง เป็นจุดที่ผู้มาเยือนลำพูนมักจะมากราบสักการะเป็นอันดับแรก 3. วัดจามเทวี กูกุด วัดเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เชื่อกันว่าเป็นที่ประดิษฐานพระบรมอัฐิของพระนางจามเทวี สิ่งสำคัญคือ กุกุดหรือพระเจดีย์สุวรรณจังโกฏซึ่งเป็นเจดีย์ทรงปราสาทแบบพุทธคยาในอินเดีย 4. วัดมหาวัน วนาราม พระอารามหลวงของพระนางจามเทวี เจดีย์วัดมหาวันเป็นที่บรรจุ พระรอดลำพูน ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าพระเครื่องชุดเบญจภาคีอันเลื่องชื่อ 5. วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม วัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลี้และเป็นวัดประจำหมู่บ้านของชาวปาเกยอ กะเหรี่ยง ที่สำคัญ เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน มีอนุสาวรีย์พระครูบาชัยวงศาตั้งอยู่ และมีเอกลักษณ์สถาปัตยกรรมล้านนาที่ทำจากศิลาแลง 6. สะพานขาวท่าชมพู สะพานรถไฟที่มีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรม เป็นสะพานสีขาวที่ทอดข้ามแม่น้ำทา ตั้งอยู่ใกล้กับอุโมงค์ขุนตาล เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญที่สวยงามสำหรับถ่ายรูป 7. แก่งก้อ อุทยานแห่งชาติแม่ปิง ทะเลสาบวิวสวย เงียบสงบ ในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ปิง มีลักษณะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากการสร้างเขื่อนภูมิพลทหารสามารถล่องเรือชมวิวธรรมชาติอันสวยงามได้ 8. น้ำตกก้อหลวง อุทยานแห่งชาติแม่ปิง น้ำตกหินปูนขนาดใหญ่ที่สวยงาม มีน้ำใสสะอาด สามารถเล่นน้ำได้ ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติแม่ปิง ใกล้กับแก่งก้อ 9. วัดสันป่ายางหลวง วัดที่มีความงดงามทางสถาปัตยกรรม โดยเฉพาะวิหาร ได้รับการจัดอันดับว่าเป็นหนึ่งในวิหารที่สวยงามของประเทศไทย ภายในมีพระวิหารพระเขียวโขงที่สวยงามอลังการ 10. หมู่บ้านหัตถกรรมบ้านดอนหลวง กลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านหนองเงือก แหล่งผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือที่มีชื่อเสียงของจังหวัดลำพูน โดยเฉพาะผ้าฝ้ายทอมือบ้านหนองเงือก ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษชาวยงจาก 12 ปันนา เป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชีวิตและเลือกซื้อสินค้าหัตถกรรมพื้นเมือง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ สถานที่เที่ยวไทยมีอีกเยอะค่ะ เรามาเที่ยวเมืองไทยกันจะได้อุดหนุนคนไทยช่วยประเทศไทยมั่นคงถาวรยั่งยืน